ตะลุยกินไปด้วยกันนะคะ จริงๆที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็ฝนตกนะคะทุกคนแต่ว่าเราก็จะไม่ยอมแพ้ค่ะ เพื่อเรื่องกินเราสู้ค่ะ เจอแล้วร้านน้ำที่ตามหา สวัสดีค่ะท่าดาแล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดนัดกลางคืนนะคะ วันนี้เนี่ย Kitty ก็จะพาทุกคนนะคะมา ตะลุยกินไปด้วยกันนะคะนี่ก็คือเตรียมท้องมาอย่างดี ไม่กินอะไรมาตั้งแต่เช้าเลยล้อเล่นจริงๆก็คือกินไปแล้วด้วยมื้อเช้าแต่ว่ามันยังไม่พอค่ะวันนี้จะมาลุย ไปดูกันเลย เข้ามาในตลาดแล้วนะคะ วันนี้คนค่อนข้างน้อยเนาะเพราะว่าเป็นวันฝนตกด้วยแหละ จริงๆที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็ฝนตกนะคะ ทุกคนแต่ว่าเราก็จะไม่ยอมแพ้ค่ะ เพื่อเรื่องกินเราสู้ค่ะ เจอแล้วร้านแรกที่เราจะมากินนะคะ ก็คือไอติมถั่วตัดใช่ไหม เห็นมันดูน่ากินแล้วเรากำลังร้อนๆอยู่ เดี๋ยวมาชิมกันเลย ได้มาแล้วนะคะ เป็นรสเผือกผสมกับทุเรียนค่ะ ชิมเลยนะ อร่อย มีผักชีด้วยค่ะ ไม่คิดว่ามันจะเข้ากันได้ดีเลย เจอร้านที่สองแล้ว ถังหูรูด ของโปรดเราจะพลาดได้ไง พี่คะเอาไม้60มีองุ่นไม้หนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ แข็งทิ่มฟันมากไม่ใช่ มันเป็นเปลือกน้ำตาลมันก็ต้องแข็งอยู่แล้ว แล้วก็กรอบอร่อยมากค่ะ จุยซี่ แบบที่ทุกคนคาดคิด เจอแล้วร้านน้ำที่ตามหา มันคือชาชีสค่ะ อยากชิมมานานแล้วว่ามันรสชาติเป็นยังไง
เรียบร้อยครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ ยกแก้วสูงๆแล้วก็บิดแก้วตอนบิดนะครับ
ยกแก้วสุด
แล้วก็
อ๋อ
บิดแก้ว
เฮ้ยเปิดจัง
อ๋อ เปิดก่อนเหรอ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
อ๋อเปิดแล้วเปิดแล้ว อืม
ขอให้อร่อยครับ
โอ้โห อืม โอ้อร่อยอ่ะ มันแบบสดชื่นอ่ะ แล้วก็นัวๆ ดีค่ะ อันนี้ก็คือเป็นอีกร้านเด็ดนะคะ ที่มีแต่คนแนะนำมานะคะ ก็คือ มันฝรั่งทอดเนสวีต้า ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะ มันจะเข้ากันได้ดีจริงๆหรอ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า นี่ อันนี้ก็คือมันทอดผงเนสวีต้านะคะ ก็อย่างที่เห็นเลย อันนี้คือผงเนสวีต้านี่เอง ก็คือ หอมมากค่ะ เอาจริงถึงแม้ตอนแรกนึกรสชาติไม่ออกแต่เราก็คิดว่ามันต้องรสชาติดีแล้วแหละ แบบว่ากลิ่นที่เข้ากันอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาชิมคำแรกกันเลย ต้องเขย่าก่อนไหมเอ้ยจิ้มไปก่อน กินยังไงก็ไม่รู้อะ
อาหารร้านนี้ อร่อยอย่างมากมายเลยทีเดียว
ร้อน อ๋อแล้วมันก็ร้อนใช่ มันเหมือนมีความผงเนสวิต้าที่รสชาติมันเหมือนผงปรุงรสมาม่ายังไงก็ไม่รู้ไหม หรือคิดไปเองอะ แต่ว่า not bad มันเผ็ดด้วยอะทุกคนเมนูนี้เพิ่งรู้ว่าเผ็ด ก็ดีนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านอะไรอะร้านที่จะเป็นกุ้งถังกับซี่โครงหมูอะค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้กินเมนูนั้นเรามากินพวกของดองนะคะ ก็รอเขามาส่งก็ มานั่งหลบฝนด้วยแหละฝนตกแหละ <laughs> เดี๋ยวรออาหารมาเสิร์ฟนะคะ นี่มาแล้ว เราสั่งซาชิมิปลาหมึกสดไปแล้วก็ยำหอยแครงลวกนะคะ นี่ก็คือ ร่างกายต้องการของอาหารทะเลค่ะ นั้นเรามากินพวกของดองนะคะ ก็รอเขามาส่ง ชิมที่หัวก่อนเลย ครั้งแรกเลยนะคะ ที่ได้กินปลาหมึกเฮ้ยเรากินตามันได้ไหมอ่ะ โหดร้ายมากทำไมมนุษย์โหดร้ายอย่างเงี้ย ขึ้นหัว ตอนแรกคิดว่ากินแค่นั้นก็คืออิ่มแล้ว แต่ไม่ค่ะ ยังไม่ได้ครึ่งของกระเพาะในวันนี้ต้องต่อค่ะด้วย แซลมอนดองนะคะ เป็น3ชิ้น20เท่านั้น เพิ่งเคยลองกินแบบนี้เหมือนกัน เดี๋ยวมาชิมดูว่ามันจะอร่อยเหมือนกับ แซลมอนนอร์เวย์ไหม ไม่น่าจะขนาดนั้นเนาะแต่ว่า ดีค่ะ ความแซ่บอะไร อร่อยนะคะ ไม่แย่เลย นี่ก็เป็น อีกร้านหนึ่งนะคะ ของเป็นร้าน อาหารทะเลกุ้งแซ่บๆน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆอีกร้านหนึ่งต่อจากเมื่อกี้เลยนะกินกันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นร้านที่ดังด้วยในย่านนี้นะคะ มีเหล่าเซเลบดาราคนดังมากินเยอะเลย กินเลยนะ ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเล ให้หายไป มันเป็นมุกเล่นมุกเฉยๆ ของจริงละ เลย ต้องพูดตรงนี้ว่าดีกว่าทุกร้านที่กินมา เย้ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับทริปทัวร์กินกับ Kitty นะคะ ก็วันนี้เนี่ยทั้งอร่อยแล้วก็สนุกมากๆเลยที่แบบได้เดินดูของกินไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็อิ่มมากค่ะทุกคนจะเห็นว่าท้องแน่นมาก ก็เลยรีบปิดคลิปก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะกินเยอะไปมากกว่านี้นะคะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดูกันในวันนี้เป็นไงบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กด subscribe ที่ช่อง Catsolute Channel ได้เลยนะคะ แล้วเจอกัน vlog หน้าจะทำอะไรนั้นเดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะ